ก็ 2 ชุด 2 ราคา 19,900 บาท 23,900 บาทครับผม โอ้ตู้เดี๋ยวมาหันหน้าหนีมูแท้เบิงมูแหน่ มาครับ2คูณ2ก็เสียวได้ครับผมครับทำไมถึงว่าเสียวครับ15 นิ้ว 18 นิ้วครับผมครับแต่ชุดเนี้ย เป็นชุดลองเล่นครับราคาก็ย่อมเยาครับผมครับฝั่งเนี้ย 19,900 บาทฝั่งเนี้ย 23,900 บาทเรามาดูตู้ก่อนสำหรับใครที่สนใจ2คูณ2เนี่ย2ชุดเนี้ยงบไปถึงเอาง่ายแต่ผมยังให้2ชุดนี้ไปก่อนก็ได้ครับผมครับคือเอาง่ายเริ่มต้นซื้อก่อนซื้อให้จบก่อนหนึ่งละตู้เราจบทั้ง2ฝั่งแล้วครับผมครับถือว่าดีมากครับผมครับแล้ว2ชุดที่ต่างกันยังไงครับ กลางเหมือนกันครับ12 นิ้ว AB 2เหมือนกันครับตู้เบส ฝั่งเนี้ย15 นิ้วฝั่งนี้18 นิ้วครับผมครับราคาเลยต่างกันครับผมครับถ้าใครอยากซื้อให้จบเนี่ยฝั่งนี้ครับ 23,900 ถือว่าจบถ้าใครคิดว่าซื้อแค่นี้ ฟังแค่นี้สำหรับบ้านตัวเองเนี่ยแค่นี้จบก็จบอีกหนึ่งชุดเหมือนกันครับผมครับแล้ว2ชุดเนี้ยใช้งานอะไรได้บ้างครับผมครับอย่างทางเนี้ยก็ฟังในบ้านออกนอกบ้านก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ฟังเนี้ยครับผมครับฟังในบ้านออกนอกบ้านได้แบบรุนแรงมาเลยเห็นไหมครับฝั่งนี้ดีจุดนี้ครับผมครับแล้วก็ชุดเนี้ย ผมก็ให้พาวมิกไปก่อนครับสำหรับใครที่อยากได้เป็น2กับ2แต่ก็ไม่ถึงครับผมครับพาวมิกตัวเนี้ยลองวิชาลองความรู้เราในการใช้งานเครื่องเสียงก่อนเพราะว่าหนึ่งละ ใช้ง่ายครับจากลำโพงเข้า mix ก็ใช้งานได้เลยเพราะว่าในเนี้ยมี power ในตัวแล้วนะครับผมครับใน mix มีครบ EQ ครับมาครบมากสำหรับ mix รุ่นนี้ครับผมบลูทูธเอฟเฟกแต่ละช่องครบทุกอย่างถือว่าจบสมบูรณ์เลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับเป็นชุดที่ย่อมเยาครับผมครับแล้วก็เป็นชุดที่2คูณ2แล้วก็เป็นหนึ่งชุดที่อยากให้ซื้อไปก่อนคือซื้อไปแล้วเนี่ยมันสามารถเพิ่ม power ได้อีกครับผมครับถามว่า power mix เนี่ยขับ2ชุดเนี่ยไหวไหมในความเป็นจริงมันไม่ไหวแต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้คือชุดเริ่มต้นการใช้งานพอเราเป็นปุ๊บเนี่ยนู่นครับ power เข้าแล้วครับ power เข้าปุ๊บความดัง2ชุดเนี้ย ก็จะขึ้นอัตโนมัติการใช้งานแค่เสียบจาก mix ไปหา power ก็ใช้งานได้แล้วเห็นไหมครับง่ายมากสำหรับชุดนี้ครับผมครับ
กอดเขาว่าสดเล่าชมเดือนละเหงาจังว่าเพื่อนไม่มีใครรู้ใจเรา ยามค่ำคืนอากาศก็หนาว ยามค่ำคืนอากาศก็หนาว มากงกงชงเหล้าอยู่ข้างกองไฟ กอดเขาว่าสดเหล้าชมเดือนละเหงาจังว่าเพื่อนไม่มีใครรู้ใจเรา ยามค่ำคืนอากาศก็หนาว ยามค่ำคืนอากาศก็หนาว มากงกงชงเหล้าอยู่ข้างกองไ
ก็เป็นอีก 2 ชุดครับ ลองคิดและไต่ตองดูครับสำหรับใครที่งบไม่น้อยเนี่ยคือใจอยากได้2-2เนี่ยแต่งบถ้าเป็นชุด power เนี่ย30,000 up นะครับผมครับชุดเนี้ย30,000 up ก็ชุด power เนี่ยชุดแหลกเนี้ยครับผมครับ36,900นะครับผมครับหรือชุด power อย่างเงี้ยก็29,900 อย่างเนี้ยเราอยากซื้อจบครั้งแรกก่อน 23,900 ได้พามิกไปลองใช้ก่อน ปีหน้ามีงบ 7-8 พันนุ่นครับขยับเป็น power เข้ามา ก็เป็นชุดใหญ่ทันทีเห็นไหมครับเนี่ยถือว่าอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมมอบให้ครับ แล้วก็ฝั่งเนี้ย ใครที่แบบง่ายๆออกงานได้ครับชุดเนี้ยแบบมักกะทายก แบบหมอทำขวัญเนี่ยชุดนี้ถือว่าตอบโจทย์มากหนึ่งละมันพกพาง่าย แล้วก็ยกง่ายด้วยแล้วก็ขึ้นรถคันเดียวจบสำหรับชุดเนี้ยแล้วก็พามิกบลูทูธเอฟเฟกต์เอ็กโคจบครบในชุดนี้ครับผมครับโอเคครับ